ทุกคนเพิ่มคลังคำศัพท์ได้ไวใช้เทคนิคนี้ค่ะ เทคนิคนี้ที่ครูโซเฟียจะบอกเพื่อนๆนะคะ ให้ใช้รองลงมาจากเทคนิคแรกก็คือการอ่านค่ะ ถ้าคุณอยากจะเพิ่มคลังคำศัพท์ให้ได้เยอะๆเลยนะ ให้คุณอ่านเป็นประจำค่ะ คุณเห็นคำศัพท์บ่อยๆ คุณก็จะจำคำนั้นได้ดีขึ้น โอเค เทคนิคที่ครูโซเฟียจะให้ในคลิปนี้นะคะ ก็คือการใช้ dictionary หรือพจนานุกรมนั่นเองค่ะ แล้วพจนานุกรมที่ครูโซเฟียแนะนำคือแบบไหนล่ะ เป็นแบบอังกฤษอังกฤษหรืออังกฤษไทย ถ้าคุณอยากจะเพิ่มคลังคำศัพท์ให้ได้เยอะๆ ได้ไวๆนะคะ ครูโซเฟียแนะนำให้คุณใช้เป็นอังกฤษอังกฤษไปเลยนะ แล้วก็แนะนำสองเล่มนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ เพราะว่าเวลาคุณเปิดสองเล่มนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณจะได้เห็นคำศัพท์ที่ไม่ยากเกินไปนะคะอ่ะ เล่มแรกเลยก็คืออันนี้ค่ะ Oxford Popular School Dictionary เล่มนี้คือเก่ามากเลยนะ แต่ครูโซเฟียชอบมากเลยเล่มนี้เพราะว่าข้างในเนี่ยความหมายมันเข้าใจง่ายนะคะ สมมุติว่าเพื่อนๆอ่านนิยายหรืออ่านหนังสือแล้วเจอคำว่า discover ก็ให้เปิด dictionary ที่เป็นอังกฤษอังกฤษนะคะ มาลองเล่มนี้กันก่อนเลย เล่มนี้ครูโซเฟียชอบเพราะอะไร เพราะว่า นี่ดูความหมายนะ อยู่ตรงนี้ โอเค มองเห็นไหม discover แปลว่า to find or find out ไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเพื่อนๆ โอเค เป็นคำแปลที่เรียบง่าย simple นะคะ จะไม่เป็นคำศัพท์ที่ยากเกินไป โอเค ต่อมาให้ใช้เล่มแบบนี้ก็ได้ Longman นะคะ basic เน้นคำว่า basic English Dictionary อ่ะ มาดูคำว่า discover กัน อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ไง เล่มนี้จะดีตรงที่ว่า เขาจะมีตัว IPA นะคะ สอนวิธีการอ่านคำนั้น แล้วก็บอกด้วยว่าเป็น part of speech อะไร อย่างเช่น เป็นคำนาม เป็นกริยา หรือเป็นคำวิเศษนะคะ โอเค แล้วความหมายของเล่มนี้ก็ไม่ได้ยากกว่าเล่มนี้เลยนะคะ แต่อาจจะยาวขึ้นมานิดนึง อย่างเช่น discover แปลว่า to find something or to learn about something for the first time ข้อดีของเล่มนี้มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะเห็นตัวอย่างประโยควิธีการใช้คำคำนี้ในประโยคด้วยค่ะ โอเค ตัวอย่างนะคะ มี 2 ตัวอย่าง ตัวอย่างแรก Columbus discovered America ตัวอย่างที่ 2 Did you discover who sent you the flowers?
<laughs> โอเค ก็คือครูโซเฟียจะแนะนำให้ใช้ 2 เล่มนี้นะคะ แล้วก็ให้คุณใช้ dictionary ที่เป็นอังกฤษอังกฤษ ถ้าคุณอยากจะเพิ่มคลังคำศัพท์เยอะๆได้ไวขึ้น ให้ใช้ dictionary ที่เป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นที่ไม่ใช่เล่ม advanced นะคะ ไม่ใช่เล่มที่ใช้คำศัพท์ยากๆในการแปลความหมาย ให้ใช้เล่มที่เป็น basic ค่ะเพื่อนๆ โอเค ลองไปทำดูนะ ได้ผลไม่ได้ผลบอกครูโซเฟียมาด้วยละกัน ครูโซเฟียชัวร์ได้ผลแน่นอนนะคะ ตอนที่ครูโซเฟียสอนที่มหาลัยที่อเมริกานะคะ ก็นักเรียนที่มาเรียนที่นั่นเนี่ยนักเรียนต่างชาติจะต้องใช้ dictionary ที่เป็นอังกฤษอังกฤษทุกคนเลยนะคะ นอกเหนือแต่ว่าเขาใช้ translator ในโทรศัพท์ของตัวเองหรือเปล่าด้วย แต่เวลาเขียนคำศัพท์เนี่ยจะต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ เพราะว่าคุณจะเพิ่มคลังคำศัพท์ได้เร็วขึ้น และให้คุณเน้นใช้ภาษาอังกฤษเรียนภาษาอังกฤษ คุณก็จะเหมือนได้ใช้ภาษาอังกฤษเป็นประจำ ก็จะยิ่งดี โอเค ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย